ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ
Door to the Night รักหลอนซ่อนเร้น เรื่องราวความรักและการหลอกลวงทั้งหมดของหนังเริ่มต้นในงานศพของคุณตาจุงซบชายผู้แสนมั่งคั่งและร่ำรวยแต่ปัจจุบันคุณตาก็ได้เสียชีวิตลงเนื่องจากโรคภัยที่ลุมเล้าบวกกับการคิดสั้นแล้วในงานศพนี้เองเราจะได้เจอกับยอนวาสาวสวยที่แต่งชุดไว้ทุกยินอยู่หน้าศพยอนวาคอยต้อนรับทุกคนเป็นอย่างดีใครที่ได้เห็นก็ต่างคิดว่าเธอต้องเป็นคนในครอบครัวแน่ๆแต่แท้จริงแล้วกลับไม่ใช่แบบนั้นเพราะยอนวาเธอเป็นเพียงสาวรับใช้ของคุณตาจุงซบเพียงแต่ว่าหลังจากที่คุณตาเสียชีวิตปรากฏว่าคนที่ได้รับมรดกทั้งหมดนั้นกลับเป็นเธอเพียงผู้เดียวด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้คนมากมายแอบนินทาว่ายอนวาต้องทำอะไรกับคุณตาจุงซบแน่ๆจนเป็นเหตุให้นักข่าวโจเข้ามาในงานศพนักข่าวโจอยากรู้ว่าเรื่องทั้งหมดมันเป็นยังไงทำไมสาวใช้แบบคุณถึงได้รับมรดกหลายร้อยล้านของคุณตาทว่าทางยอนวาก็ไม่คิดจะตอบคำถามของเขาเช้าวันต่อมาในระหว่างที่ยอนวากำลังพักอยู่ในบ้านหลังใหญ่ของตนที่เธอได้รับมรดกมาจากคุณตาจุงซบนักข่าวโจก็ได้เข้ามาหายอนวาอีกรอบนักข่าวโจต้องการจะรู้ให้ได้ว่าทำไมยอนวาถึงได้รับมรดกและคนทั้งประเทศเองก็อยากรู้เหมือนกันยอนวาพอได้ฟังแบบนี้เธอก็ทำได้เพียงแค่ยิ้มพร้อมกับเล่าเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้เขาฟังย้อนกลับไปเมื่อประมาณ1 ปีก่อนณคฤหาสน์ของคุณตาจุงซบเราจะมาอยู่กับยอนฮวาหญิงสาวหน้าตาดีหุ่นนางแบบเธอเดินลากกระเป๋าเข้าไปพบกับคุณตาจุงซบเพราะตั้งแต่นี้เป็นต้นไปยอนฮวาต้องรับหน้าที่ดูแลคุณตาเนื่องจากว่าเธอได้ทำสัญญากับคุณตาเอาไว้ซึ่งคนดูอย่างเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าสัญญาว่าจ้างที่ว่านั้นมันคืออะไรแต่ที่แน่ๆคือหน้าที่ของยอนวาคือเธอต้องคอยดูแลคุณตาทุกฝีก้าวทั้งอาบน้ำทั้งเช็ดตัวทำกับข้าวปัดกวาดเช็ดถูคอยนอนคอยเฝ้าคุณตาอยู่ตลอดเรียกได้ว่าเกาะติดทุก 24 ชั่วโมงแค่ฟังนิดเดียวแอดมินก็ถึงกับส่ายหัวแล้วงานแรกที่ยอนวาต้องทำก็คือทำกับข้าวให้คุณตากินใช้เวลาไม่นานยอนวาที่ได้ออกไปซื้อของในตลาดสดตัวของเธอนั้นก็ได้บรรจงทำอาหารออกมามากมายเธอนำมาจัดเรียงบนโต๊ะอย่างสวยงามเมนูหลักๆก็คือผักสวนครัวที่ตัวของยอนวาซื้อมาจากยายบนภูเขาแต่พอคุณตาจงซบตักอาหารขึ้นมาลองชิมคุณตาก็ได้ใช้มือปัดถ้วยจานพวกนี้ทิ้ง เพราะอาหารแบบนี้มันไม่ถูกปากเขาเลยสักอย่างยอนวาที่ได้เห็นอาหารของตัวเองโดนเขี่ยทิ้งเธอก็ทำได้เพียงแค่ก้มหน้าก้มตาลงไปเก็บแล้วนั่นเองก็ทำให้ยอนวาโดนจานที่แตกบาดเข้านิ้วมือส่วนคุณตาแทนที่จะมีสำนึกบ้างเขากลับสั่งให้ยอนวามานวดตัวให้หน่อยฉันรู้สึกปวดหลังมากๆหลังจากเก็บจานเช็ดถูพื้นในห้องครัวเสร็จยอนฮวาก็ได้เข้ามานวดหลังให้กับคุณตาทว่าแขนของยอนฮวาที่ดูสวยงามก็ไม่สามารถบีบให้คุณตารู้สึกดีได้คุณตาจุงซบต้องคอยบอกให้ยอนวานวดแรงๆนวดแรงๆอีกส่วนยอนวาก็ต้องออกแรงจนใบหน้าเกร็งไปหมด หลายชั่วโมงต่อมาหลังจากคุณตาเข้านอนจู่ๆคุณตาก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกเนื่องจากคุณตามีอาการหายใจไม่ออกยอนวาที่กำลังนอนบนโซฟาก็เลยโดนคุณตาสาดน้ำใส่จนสะดุ้งตื่นพอลืมตาตื่นขึ้นมาเห็นคุณตาก็ได้บ่นใส่ยอนวาว่าเธอจะมานอนแบบนี้ไม่ได้เธอต้องคอยเฝ้าฉันดีๆเพราะฉันอาจจะตายตอนไหนก็ได้พอโรคร้ายที่มันกำลังกัดกินพอด่าเสร็จคุณตาก็สั่งให้ยอนวารีบเช็ดน้ำที่อยู่บนพื้นด้วยเช้าวันต่อมาวันนี้ยอนวาก็สามารถทำอาหารได้ตรงตามใจที่คุณตาต้องการผักที่ยอนวาใช้เป็นผักปลอดสารพิษแถมยอนวายังต้มชาที่คุณตาชอบกินเอาไว้อีกด้วยหลังจากกินจนอิ่มคุณตาก็ได้พูดขึ้นมาว่าเธอคงอยากให้ฉันตายสินะเธอคงคิดละสิว่าเมื่อไรตาแก่แบบฉันจะตายสักทีเพราะเธอจะได้ไม่ต้องมีภาระอีกต่อไปแล้วตามสัญญายอนวาพอได้ฟังก็บอกคุณตาว่าไม่ใช่ฉันไม่เคยคิดแบบนั้นเลยฉันยินดีเป็นอย่างมากที่จะได้ดูแลคุณตาจริงๆหลายชั่วโมงต่อจากนั้นยอนวาก็ใช้เวลาของเธอหมดไปกับการเตรียมสมุนไพรต่างๆรวมถึงซักผ้าทำความสะอาดในบ้านตามคู่มือที่เธอได้ในสัญญาแบบเป๊ะๆหลังจากทำงานบ้านเสร็จยอนวาก็ต้องเตรียมยาเป็นแผงๆให้คุณตากินเรียกได้ว่ากินยาจนอิ่มแทบไม่ต้องกินข้าวจากนั้นคุณตาก็ได้เรียกให้ยอนวาช่วยมาขัดตัวในห้องน้ำให้หน่อยยอนวาที่แขนเล็กกระจ้อยร่อยเธอก็พยายามขัดอย่างสุดตัวแต่คุณตาจุงซบก็เอาแต่สั่งให้ยอนวาขัดแรงๆขัดให้แรงกว่านี้ได้หรือเปล่ามาถึงจุดนี้แอดมินอยากโยนสกอตไปให้ยอนวาไปเลยขัดให้หนังหลุดเลยซะดีไหมเอาแต่สั่งอยู่นั่นแหละฉากต่อมาตัดไปยังที่งานเลี้ยงแห่งหนึ่งวันนี้คุณตาก็ได้มาร่วมโต๊ะอาหารกับเพื่อนรุ่นเดียวกันแถมคุณตายังพายอนวามาคอยบริการตัวเองอีกด้วยเพื่อนๆพอเห็นจุงซบมีสาวสวยคอยนั่งอยู่ข้างๆพวกเขาแต่ละคนก็พากันอิจฉา แต่จุงซบก็บอกว่าเธอทำหน้าที่ของตนเท่านั้นไม่มีอะไรเกินเลยไปกว่าสาวรับใช้ระหว่างนั่งคุยกันอยู่จู่ๆเพื่อนของคุณตาก็ได้ขอให้ยอนวาช่วยออกไปร้องเพลงให้ฟังหน่อยยอนวาพอโดนขอร้องเธอก็ปฏิเสธไม่ได้เพราะจุงซบเองก็อนุญาตพอยอนวาขึ้นไปร้องเพลงเธอนั้นก็ได้เลือกร้องเพลงเก่าๆเพลงหนึ่งเสียงร้องของยอนวานั้นช่างไพเราะคุณตาจุงซบพอได้ยินแบบนี้เขาก็รู้สึกชอบมากๆเพราะนอกจากเสียงของยอนวาจะไพเราะเพลงที่เธอร้องนั้นคุณตาก็เคยฟังด้วยฉากต่อมาระหว่างที่ยอนวาขับรถกลับไปที่บ้านคุณตาจุงซบก็ได้ถามยอนวาว่าตอนนี้เธออายุเท่าไหร่แล้วยอนวาก็ตอบว่าอายุ 28 ค่ะคุณตาพอรู้อายุของเธอก็เลยเอ่ยปากขึ้นมาว่าเท่ากับจองวันเลยสินะเขาคือลูกชายของฉันที่เสียชีวิตไปแล้วจากนั้นคุณตาก็ได้ถามยอนวาต่อว่าเธอไปรู้จักเพลงที่ร้องเมื่อกี้ได้ยังไงกันยอนวาก็บอกว่าเคยมีคนที่ฉันรักมากคนหนึ่งเขาร้องเพลงนี้ให้ฉันฟังอยู่บ่อยๆแต่ตอนนี้เขาไม่อยู่กับฉันแล้วคุณตาพอทราบก็บอกว่าฉันเองก็เหมือนกันเมื่อก่อนภรรยาของฉันก็เป็นคนร้องเพลงให้ฟังแต่วันนี้เธอเองก็ไม่อยู่กับเขาเหมือนกันเช้าวันต่อมาวันนี้ยอนฮวาก็ได้ทำหน้าที่เป็นคนตัดเล็บให้กับคุณตายอนวาบรรจงตัดอย่างพิถีพิถันส่วนคุณตาก็ได้ใช้มือของตนแอบหยิบผมแตกปลายบนหัวของยอนฮวาออกมาพร้อมกับพูดขึ้นมาว่าถ้าโรคมะเร็งมันสามารถหยิบออกได้แบบนี้ก็คงจะดีหลายชั่วโมงต่อมาพอถึงตอนเย็นคุณตาที่ได้เข้ามานอนหลับเขาก็เกิดอาการหายใจไม่ออกคุณตาดิ้นอย่างทุกข์ทรมานเพื่อคลานมากินน้ำที่อยู่หัวเตียงส่วนด้านยอนวาที่เดินมาเคาะประตูเธอก็พยายามเรียกให้คุณตาออกไปเดินเล่นด้วยกันสิเนื่องจากว่ายอนวายังไม่รู้ว่าคุณตากำลังจะตายส่วนคุณตาที่ไม่อยากให้ยอนวาเห็นสภาพของตัวเองเขาก็พยายามตะโกนด้วยเสียงอันแหบแห้งสั่งให้ยอนวาไปรีดเสื้อผ้าให้หน่อยวันนี้ฉันจะไม่ไปออกกำลังกายเพราะฉันมีที่ที่หนึ่งที่จะต้องไปหลังจากรีดผ้าเสร็จยอนวาก็ได้ถามคุณตาว่าจะออกไปไหนหรอคุณตาก็บอกว่าจะไปถ่ายรูปสักหน่อยถ่ายเสร็จแล้วช่วยไปรับรูปมาให้ฉันด้วยไม่นานหลังจากถ่ายรูปเสร็จคุณตาก็ได้ฝากให้ยอนวาไปรับรูปที่ร้านแต่ทันทีที่ยอนวาเห็นรูปถ่ายเธอก็รีบวิ่งกลับมาที่บ้านด้วยสีหน้าตื่นตระหนกยอนวาวิ่งสุดชีวิตจนทำให้รูปในมือตกลงมาแตกนั่นจึงทำให้คนดูอย่างเราได้เห็นว่ารูปใบนี้ก็คือรูปหน้าศพของคนตายขณะเดียวกันด้านคุณตาจงซบเขาก็ได้หยิบรูปแต่งงานของตนกับภรรยาขึ้นมาดู จุงซบยังคงรักแฟนของเขามากและวันนี้เองจุงซบก็ได้ตัดสินใจแล้วที่จะตามไปอยู่กับแฟนพอวางรูปถ่ายลงจุงซบก็ได้ขึ้นไปเหยียบบนเก้าอี้พร้อมกับทิ้งตัวลงมาอย่างแรงทว่านับหนึ่งไม่ถึงสามยอนวาก็ได้เปิดประตูเข้ามาเห็นพอดีเธอใช้เรี่ยวแรงทั้งหมดที่มีพยายามยกคุณตาเอาไว้ยอนวาตะโกนลั่นว่าคุณจะตายไม่ได้เพราะฉันชอบคุณมากๆไม่นานหลังจากยกคุณตาลงมาได้สำเร็จยอนวาก็ได้ช่วยป้อนน้ำให้คุณตาดื่มผ่านปากเพราะคุณตาไม่มีแรงแม้แต่จะดื่มน้ำได้เองหลังจากรอดตายมาได้ยอนวาก็ได้ขอร้องให้คุณตาว่าคุณห้ามตายนะเราจะได้อยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆจากนั้นยอนวาก็ได้พาคุณตาไปหาหมอสีหน้าของคุณตาตอนนี้ก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขรอยยิ้มที่หายจากใบหน้าไปนานก็ได้ถูกถ่ายทอดออกมาเพราะยอนวาทั้งสองคนพากันออกไปเที่ยวเล่นตามท้องตลาดพวกชาวบ้านที่ได้เห็นทั้งสองคนเดินจับมือกันแต่ละคนก็พากันนินทายกใหญ่ว่าใหญ่ผู้หญิงสาวสวยคนนี้ต้องหวังฮุบมรดกจากคุณตาแน่ๆเพราะเขาเป็นถึงผอ.โรงเรียนพอทั้งสองคนกลับมาถึงบ้านยอนวาก็รีบเตรียมตัวเพื่อทำอาหารให้คุณตากินแต่ยังไม่ทันได้เริ่มทำจู่ๆก็มีเสียงดังโครมมาจากห้องน้ำพอยอนวาวิ่งเข้าไปดูปรากฏว่าคุณตาที่กำลังนั่งทำธุระอยู่ก็เป็นลมทำให้ยอนวาต้องรีบช่วยพาเขาออกไปด้านนอกหลังจากช่วยคุณตาเสร็จยอนวาก็ต้องรีบเข้าไปอาบน้ำล้างเนื้อล้างตัวฉากนี้บอกเลยว่า service คนดูแบบสุดๆส่วนคุณตาที่นอนอยู่ในห้องเขาก็นอนไม่ค่อยหลับราวกับว่าคุณตากำลังคิดอะไรอยู่ในใจ เช้าวันต่อมายอนวากับคุณตาก็ได้ช่วยกันเช็ดรูปถ่ายที่ตั้งอยู่ในห้องยอนวากล่าวชมภรรยาของจุงซบว่าเธอช่างเป็นผู้หญิงที่สวยงามมากๆจากนั้นยอนวาก็ได้ถามเรื่องลูกชายของจุงซบเธอได้ข่าวว่าเขาตายเพราะอุบัติเหตุเท่ากับว่าไม่มีใครเลยที่จะสืบทอดมรดกของคุณตานั่งคุยกันสักพักคุณตาก็ได้ขอให้ยอนวาโปรดอย่าจากฉันไปอีกคนถ้าเธออยากไปเมื่อไหร่แล้วก็ขอร้องล่ะช่วยบอกฉันก่อนก็ยังดียอนวาพอได้ยินแบบนี้ก็บอกว่าฉันไม่ไปหรอกฉันให้คำมั่นสัญญาว่าฉันจะไม่ทิ้งคุณไปไหนแน่นอนฉากต่อมาตัดมายังที่โรงพยาบาลปรากฏว่าวันนี้ผลตรวจส่องกล้องของจุงซบมันก็ออกมาดีมากๆเซลล์ของมะเร็งที่เคยลุกลามมันได้ลดลงไปแล้วเป็นเหตุให้เวลาของจุงซบจากเดิมที่เขาจะตายภายใน1ปีเขาอาจได้เวลาอยู่บนโลกนี้นานขึ้นพอออกมาจากโรงพยาบาลจุงซบที่ตอนนี้ดีใจสุดๆก็ได้เผลอเอามือไปจับมือของยอนวาพร้อมกับชวนให้เธอไปกินปลาดิบกันไหมแต่ยอนวากลับดึงมือออกแล้วบอกว่าไม่อยากให้คุณตากินปลาดิบเพราะมันเสียสุขภาพพอกลับมาถึงบ้านระหว่างที่ยอนวากำลังยืนล้างจานคุณตาจุงซบก็ได้เขียนข้อความบางอย่างใส่แก้วกาแฟ คุณตาแอบนำมาวางที่โต๊ะกินข้าวด้วยท่าทีเคอะเขินไม่ให้ยอนวาเห็นด้วยคนดูอย่างเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าข้อความนั้นเขียนว่าอะไร ฉากต่อมาตัดมายังที่ตลาดนัดปรากฏว่าวันนี้คุณตาก็อาสาจะเป็นคนถือของให้ ส่วนยอนวาที่ต้องคอยดูแลคุณตา เธอก็พยายามบอกว่าฉันจะถือเอง แต่ทางคุณตาก็ยังยืนยันว่าฉันจะถือ พอเดินมาถึงร้านอาหารทะเล คุณตาก็ได้ชวนยอนวาไปกินปลาดิบจนได้ ทั้งที่ยอนวาห้ามแล้วแต่ก็ไม่ฟัง เพราะปลาดิบมันไม่ดีต่อลำไส้ ยอนวาที่ไม่อยากกินก็ได้แต่นั่งดู ส่วนคุณตาจุงซบนอกจากจะกินปลาดิบเขายังได้เปิดขวดเหล้าดื่มอย่างมีความสุขด้วย ยอนวาพอเห็นก็เลยทนไม่ไหวจนเธอต้องขอร้องให้คุณตากลับบ้านดีกว่า ฉากต่อมาเมื่อทั้งสองคนกลับมาถึงบ้าน คุณตาก็ได้เข้าไปอ้วกในห้องน้ำยอนวาพอเห็นเธอก็เป็นห่วง พอคุณตาออกมานอกห้องจู่ๆคุณตาก็ได้เข้ามากอดยอนวา ยอนวาพอโดนกระทำแบบนี้เธอก็พยายามสู้ คุณตาพอตั้งสติได้เขาก็ยอมหยุด ส่วนยอนวาที่ตอนนี้ผมเผ้ายุ่งเหยิงไปหมด เธอก็ยอมยกโทษให้ครั้งหนึ่ง เธอจะคิดว่านี่เป็นเพราะฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ก็แล้วกัน หลังจากยอนวาเดินจากไป คุณตาก็ได้นั่งพูดอยู่คนเดียว ว่าฉันไม่ได้เมา ฉันยังมีสติ แต่ที่ทำลงไปเพราะรักยอนวาก็เท่านั้น กลับมายังปัจจุบันเราจะมาอยู่กับนักข่าวโจ ที่ตอนนี้ได้เข้ามาตามสืบประวัติของยอนวา ปรากฏว่าสมัยที่ยอนวาเรียนอยู่มหาลัย เธอเรียนเก่งมากๆ เธอเป็นคนขยันตั้งใจทำงาน แถมงานที่เธอทำก็เป็นงานกลางคืน เธอทำงานไปด้วยเรียนหนังสือไปด้วย นักข่าวโจพอได้ยินว่างานกลางคืน เขาเลยอยากรู้ว่างานกลางคืนที่ว่านั้นมันคืออะไรกันแน่ ฉากต่อมาตัดไปยังที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่ง นักข่าวโจก็ได้เข้ามาคุยกับผู้จัดการของร้าน ผู้จัดการก็ได้เล่าให้ฟังว่ายอนวาเคยทำงานที่นี่เมื่อนานมาแล้ว เธอใช้ชื่อสมมุติว่าซูจี แต่หลังจากที่แฟนของเธอตาย ยอนวาก็ได้ลาออกไปเลย ฉากต่อมาตัดไปยังที่สำนักข่าวนิตยสาร นักข่าวโจที่กำลังนั่งคุยอยู่กับเพื่อน ก็ได้หยิบเรื่องของคุณตาขึ้นมาพูด เพราะมันดูแล้วมีอะไรแปลกๆ คุณตากำลังจะตายเพราะโรคมะเร็ง แต่ทำไมจู่ๆเขาถึงได้ฆ่าตัวตาย ยอนวาต้องมีส่วนอะไรแน่ๆในเรื่องนี้ ฉากต่อมาตัดไปยังที่บ้านของคุณตาจุงโซบที่ตอนนี้เป็นบ้านของยอนวา นักข่าวโจได้เข้ามาที่บ้านนี้เป็นรอบที่สอง ครั้งนี้นักข่าวโจเปลี่ยนไปถามถึงแฟนของยอนวาที่เสียชีวิต ตามคำบอกเล่าของผู้จัดการที่ได้ยินมา แต่ยอนวาก็ไม่คิดจะบอกอะไร แต่เธอดันชวนให้นักข่าวโจมากินเหล้าด้วยกันดีกว่า นักข่าวโจเองก็ไม่ปฏิเสธ เขาตอบรับนั่งกินเหล้ากับยอนวา นั่งคุยกันได้สักพักนักข่าวโจก็ได้ถามยอนวาว่าเธอคิดยังไงถึงไปทำงานในผับแห่งนั้น ยอนวาก็บอกว่าตอนนั้นฉันไม่มีเงิน เรื่องมันก็มีแค่นั้นแหละ คำถามต่อไปนักข่าวโจก็ได้ถามว่าทำไมคุณถึงเข้าไปรับใช้คุณตาจุงโซบยอนวาก็บอกมันเป็นเพียงแค่งานดูแลผู้ป่วย ส่วนเรื่องความลับของฉัน หากคุณนักข่าวมีความสามารถพอระกอ คุณจะพบว่าฉันมีความลับอยู่เยอะมากๆกลับมายังอดีตอีกครั้ง หลังจากที่คุณตาจุงซบได้ทำเรื่องไม่ดีกับยอนวาลงไป คุณตาก็กลับไปเป็นคนแก่นิสัยเสียอีกรอบ เริ่มจากคุณตาปัดแก้วน้ำขิงของยอนวาทิ้ง ยอนวาพอได้เจอพฤติกรรมน่าเบื่อของคุณตา เธอก็หาได้โกรธไม่ ตรงกันข้าม ยอนวาเธอกลับเลือกจะอ่อยคุณตามากขึ้น ด้วยการที่เธอนั้นถอดเสื้อคลุมตัวนอกออก พร้อมกับก้มลงไปเก็บเศษแก้วที่แตกอย่างช้าๆ คุณตาพอก้มลงไปดู เขาก็ไม่สามารถละสายตาจากยอนวาได้เลย พอเข้ามาในห้องนอน จู่ๆยอนวาก็เริ่มนั่งร้องไห้ เธอหันไปมองกระจกแล้วพูดออกมาทั้งน้ำตา ว่าฉันต้องทำให้ได้ ฉันต้องทำเรื่องนี้ให้สำเร็จหลายชั่วโมงต่อมาจู่ๆคุณตาจุงซบก็ได้มาเคาะประตูห้อง คุณตาขอร้องให้ยอนวายอมตัวเองเถอะ อีกไม่นานฉันก็จะตายแล้ว ฉันอาจจะตายวันนี้เดี๋ยวนี้เลยก็ได้ ภายใน6เดือนฉันอาจจะไม่รอด ยอนวาที่นั่งฟังอยู่ในห้อง เธอจึงได้ตัดสินใจอะไรบางอย่าง ยอนวาถอดชุดตัวนอกออก เพื่อถอดเปลี่ยนไปใส่เสื้อผ้าตัวเล็กๆแถมยอนวายังไม่ได้ใส่อะไรด้านในอีกด้วย จากนั้นยอนวาก็เดินออกไปหาคุณตา สภาพของคุณตาตอนนี้ก็เอาแต่นั่งร้องไห้งอแงอย่างกับเด็ก ยอนวาที่พร้อมจะลุยเต็มที่ เธอก็ได้พาคุณตาเข้าไปนอนกินยาแบบ entertain สุดๆ ส่วนคุณตาที่กำลังกินยาก็ไม่รู้แล้วว่าสิ่งตรงหน้านี้มันคืออะไร จากนั้นยอนวาก็ได้พาคุณตาเข้าไปอาบน้ำ แถมครั้งนี้ยอนวาก็ได้ร่วมอาบน้ำไปพร้อมๆกันด้วย คุณตาที่กำลังงงๆอยู่ก็ได้แต่นั่งนิ่ง เขาไม่เข้าใจเลยสักนิดว่าทำไมยอนวาถึงทำแบบนี้กัน หลังจากอาบน้ำเสร็จ ยอนวาก็ได้พาคุณตามานั่งเล่นที่โซฟา ส่วนคุณตาที่ทนไม่ไหวแล้ว เขาก็พยายามเอื้อมมือเข้าไปใกล้ แต่ว่ายอนวากลับลุกหนีเดินเข้าไปในห้อง ทิ้งให้คุณตานั่งเซ็งอยู่คนเดียว กลับมายังปัจจุบันระหว่างที่ยอนวานั่งดื่มกับนักข่าวโจ ทั้งสองคนก็ได้เมาจนได้ที่ ยอนวาเริ่มเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นสมัยทำงานในผับให้ฟัง ย้อนกลับไปสมัยที่ยอนวายังเรียนมหาลัยวันหนึ่งระหว่างที่ยอนวาทำงานยอนวาก็ได้เจอกับผู้ชายติ่มๆคนหนึ่งเขามีชื่อว่าจองวานและชายคนนี้เองก็คือลูกชายของจุงซบจองวานมีท่าทีเคอะเขินจนไม่กล้าจะมองหน้ายอนวาพอออกมานอกร้านชายคนนี้ที่มีชื่อว่าจองวานก็ได้ชวนให้ยอนวาไปกินมาม่าครับร้อนๆกันดีกว่าเพื่อทำให้เธอสดชื่นขึ้นแล้วก่อนจากกันจองวานก็ได้ขอให้ยอนวาดูแลสุขภาพดีๆการดื่มเหล้าแบบนี้มันไม่ดีต่อตัวคุณยอนวาที่ได้เจอชายหนุ่มไร้เดียงสาตรงหน้าเธอก็ไม่รู้เลยว่าควรจะทำตัวยังไงดี กลับมายังปัจจุบันปรากฏว่าวันนี้นักข่าวโจก็ได้มานอนที่บ้านของยอนวาเพราะทั้งคู่ได้ดื่มเข้าไปเยอะมากๆแล้วพอสะดุ้งตื่นขึ้นมานักข่าวโจก็เหมือนได้ยินเสียงน้ำก๊อกดังมาจากห้องน้ำนักข่าวโจก็เลยเดินไปดูนั่นจึงทำให้นักข่าวโจได้เห็นยอนวากำลังนั่งร้องไห้เสื้อผ้าของเธอที่เป็นสีขาวเมื่อโดนเข้ากับน้ำทำให้นักข่าวโจได้เห็นเลือนร่างของเธอส่วนยอนวานั้นก็ได้ร้องไห้ถึงจองวานชายหนุ่มที่เธอรักมากที่สุดในชีวิตยอนวายังจำได้ดีภาพที่จองวานเดินทิ้งเธอไปภาพที่ยอนวาโดนทิ้งให้นั่งร้องไห้อยู่ในห้องคาราโอเกะมันทำให้ยอนวานเสียใจจนแทบไม่อยากอยู่อีกต่อไปแล้วนักข่าวโจพอได้เห็นพี่แกก็เลยโน้มตัวเข้าไปเพื่อช่วยพยุงยอนวาขึ้นมาจากนั้นทั้งสองคนก็ได้พากันไปทำกายบริหารบนเตียงอย่างดุเดือดทุกท่วงท่าลีลามันช่างเผ็ดร้อนไปหมดทว่าสิ่งที่นักข่าวโจไม่ได้เห็นก็คือใบหน้าของยอนวาใบหน้าของเธอนั้นคือนางมารร้ายดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความเกลียดชังจากหญิงสาวแสนน่ารักสดใสตอนนี้แววตาของเธอมันดูเหมือนมัจจุราชที่พร้อมจะฆ่าทุกคนที่ขวางหน้าและภาพในจินตนาการของยอนวาก็คือการที่คุณตาจุงโซบนั่งมองเธอมีความสุขกับผู้ชายคนอื่น เช้าวันต่อมานักข่าวโจก็ตื่นขึ้นมาเจอหนังสือพิมพ์นิตยสารเล่มหนึ่งที่มันวางอยู่บนเตียงพอหยิบขึ้นมาอ่านปรากฏว่าในข่าวก็ได้เขียนถึงการตายของลูกชายจุงโซบและคนที่เขียนข่าวนั้นก็คือนายโจนี่เองย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนในวันที่จองวานลูกชายคุณตาเสียชีวิตในงานศพของเขาคุณตาจุงซบเอาแต่นั่งร้องไห้อยู่เพียงลำพังส่วนนักข่าวโจที่เข้ามาหาข้อมูลไปเขียนหนังสือเขาก็ดันพูดขึ้นมาเบาๆว่านี่นับว่าเป็นการตายที่ดีมากๆแต่เขาไม่น่าคิดสั้นเลยนักข่าวโจพูดไปพร้อมกับก้มลงดูหญิงสาวที่กำลังนั่งร้องไห้ทว่าสิ่งที่นักข่าวโจไม่รู้เลยก็คือหญิงสาวคนนั้นก็คือยอนวานนั่นเองแล้วเมื่อเธอได้ยินนักข่าวโจพูดถึงคนรักของตนแบบนั้นยอนวาก็ได้แต่นั่งกัดฟันดวงตาของเธอเต็มเปี่ยมไปด้วยความโกรธแต่ก็ไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้ มาดูที่ฝั่งของคุณตาจุงซบกันบ้างในช่วงเวลาก่อนที่จองวานลูกชายของคุณตาจะตายคุณตาได้เข้าไปด่าจองวานให้เลิกยุ่งกับแม่สาวผับนั่นซะเพราะแกจะทำให้พ่อเสียชื่อเสียงแต่จองวานก็ไม่สนใจคำเตือนของพ่อเขาเลือกจะออกไปจากบ้านเพื่อไปอยู่กับยอนวาคุณตาพอเห็นว่าลูกชายไม่ยอมเชื่อฟังคุณตาเขาก็เลยไล่ให้จองวานแกอยากไปตายที่ไหนก็ไปซะ ฉากต่อมาตัดมายังที่ร้านเหล้าปรากฏว่าวันนี้จองวานก็ได้เข้าไปช่วยยอนวาเพราะยอนวาถูกแขกผู้ชายหลายคนเข้ามาลุมทำร้ายทว่าพวกนักเลงเหล่านี้ก็มีเยอะเกินไปจองวานทำได้เพียงแค่กรีดร้องบอกให้พวกมันหยุดแต่ไม่ว่าจองวานจะตะโกนดังแค่ไหนไอ้นักเลงพวกนี้มันก็ไม่ยอมหยุดพวกมันทุกตัวพากันทำร้ายยอนวาสับเปลี่ยนกันไปคนละรอบสองรอบแต่ละคนผัดวนกันอยู่แบบนั้นหลายนาทีจองวานที่ได้เห็นคนรักโดนทำร้ายก็ได้แต่ร้องไห้แล้วเมื่อทุกอย่างจบลงพวกนักเลงเหล่านี้ก็โยนเงินปึกหนึ่งให้กับยอนวาแล้วพวกมันก็ไม่คิดจะหันมาทำร้ายจองวานเลยสักนิดเพราะอันที่จริงพวกนักเลงเหล่านี้คือคนที่คุณตาจุงซบจ้างมาส่วนด้านจองวานที่เป็นต้นเหตุทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นเขาก็ไม่สามารถทนรับกับความเจ็บปวดนี้ต่อไปได้จองวานเดินร้องไห้ออกไปจากร้านเขาเดินไปหยุดอยู่กลางถนนแล้วนั่นเองก็เป็นครั้งสุดท้ายของจองวานที่เขาได้ลืมตาเห็นโลกใบนี้กลับมายังช่วงเวลาก่อนหน้าที่นักข่าวโจจะได้เข้าไปหายอนวาที่บ้านในตอนนั้นนักข่าวโจก็ได้เจอกับสาวสวยในผับสาวคนนี้เล่าให้นักข่าวโจฟังว่าตั้งแต่คนรักของยอนวาเสียชีวิตตัวของเธอก็ได้ลาออกไปอยู่ปูซานเห็นได้ข่าวว่าไปอยู่กับเศรษฐีแก่ๆคนหนึ่งแต่ไม่นานชายแก่คนนั้นก็เกิดตายนักข่าวโจพอได้รู้เรื่องที่เกิดขึ้นในร้านเหล้าจากปากของสาวคนนี้เขาก็พอจะเข้าใจแล้วว่าทำไมยอนวาถึงได้เข้าไปหาคุณตาจุงโซบนอกจากนั้นเมื่อนักข่าวโจได้ลองนำสมุนไพรที่ยอนวาตากทิ้งเอาไว้หน้าบ้านไปตรวจสอบปรากฏว่าสมุนไพรชนิดนี้มันมีผลไม่แตกต่างอะไรกับยากระตุ้นฮอร์โมนเพศชายยิ่งกินเข้าไปนานเท่าไหร่ชายคนนั้นก็จะดูผู้หญิงทุกคนสวยไปหมดที่แท้แม่สาวยอนวาเธอก็แอบใส่สมุนไพรตัวนี้ลงไปให้คุณตาดื่มกินตลอดนั่นเองกลับมายังอดีตอีกครั้งหลังจากคุณตาปฏิบัติตัวไม่ดีกับยอนวาวันนี้คุณตาก็ได้ลงทุนโกนหนวดโกนเคราของตัวเองออกรวมถึงลุกมาทำกับข้าวตั้งแต่เช้าด้วยช่างน่าเวทนายิ่งนักที่คุณตายังไม่รู้ตัวว่าแม่เสือสาวที่ตัวเองตกหลุมรักนั้นเธอคือแฟนของลูกชายตัวเองที่เขาจ้างนักเลงให้ไปจัดการในวันนั้นส่วนยอนวาที่นอนอยู่บนโซฟาเธอก็ได้รับแหวนเพชรราคาแพงเป็นของขวัญเธอเป็นคำขอโทษที่ก่อนหน้านี้คุณตาทำไม่ดีกับเธอเอาไว้ทว่ายอนวาก็ไม่อยากได้เลยสักนิดฉันไม่อยากได้ทั้งแหวนและข้าวที่คุณทำให้กิน มาถึงจุดนี้ยอนวาก็เริ่มไม่ค่อยแน่ใจแล้วว่าตัวเองจะสามารถฆ่าชายคนนี้ได้หรือเปล่าแล้วด้วยความรู้สึกผิดชอบชั่วดียอนวาจึงได้ตัดสินใจแต่งตัวแล้วเดินออกไปจากบ้านเธอไม่อยากอยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้วจะให้ฆ่าคุณตายอนวาก็ทำไม่ลงจะให้ดูแลเขาต่อยอนวาก็ทำไม่ได้คุณตาจุงซบพอเห็นว่ายอนวากำลังออกไปจากบ้านคุณตาก็พยายามเรียกให้เธอหยุดแต่คุณตาก็ตามยอนวาไปไม่ทันทำให้คุณตาต้องมานั่งรออยู่ที่หน้าบ้านนั่งรอเหมือนน้องหมาที่กำลังรอเจ้าของให้หวนกลับมาหลายชั่วโมงหลังจากรออยู่นานปรากฏว่ายอนวาก็ไม่ได้กลับมาที่บ้านส่วนคุณตาที่อยู่เพียงลำพังก็ต้องทนทุกข์จากโรคร้ายต่อไปทว่าทันใดนั้นยอนวาก็ได้กลับเข้ามาในบ้านคุณตาพอเห็นก็พยายามอ้อนวอนยอนวาให้อยู่ด้วยกันขอแค่อยู่กับฉันเฉยๆไม่ต้องทำอะไรก็ได้ขอแค่ให้ฉันไม่เหงาก็พอฉันไม่อยากต้องตายอยู่เพียงลำพังอย่างน้อยฉันอยากให้เธออยู่ข้างๆในยามที่ฉันหมดลมหายใจทว่ายอนวาก็ไม่ต้องการเธอไม่อยากอยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้วคุณตาพอเห็นว่าใช้ลูกอ้อนไม่ได้ผลเขาจึงเสนอทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้กับยอนวาแต่ว่ายอนวาก็ไม่อยากได้ทำไมฉันถึงต้องอยากได้ของคุณด้วยล่ะคุณพ่อคุณตาจุงซบพอได้ยินยอนวาเรียกว่าคุณพ่อเขาถึงกับอึ้งเพราะเท่าที่จำได้มีคนเดียวเท่านั้นที่เรียกเขาแบบนี้ซึ่งนั่นก็คือแฟนของจอนวานลูกชายของคุณตานั่นเองย้อนกลับไปตอนที่ยอนวาถูกทำร้ายในลานเหล้าคุณตาจุงซอบก็ได้โทรเข้ามาหายอนวา ยอนวาพอรู้ว่าชายคนนี้คือพ่อของจอนวานเธอก็ถามว่าคุณทำแบบนี้ทำไมทำไมต้องส่งพวกนักเลงมารังแกฉันด้วยเราไม่เคยเจอกันเลยด้วยซ้ำแล้วคุณจะรู้ได้ยังไงว่าฉันเป็นคนดีหรือคนเลวคุณตาจุงซอบที่อยู่ปลายสายก็บอกว่าเพราะเธอมันเป็นแค่คนที่ไร้ค่าฉันไม่ต้องการเจอเธอจองวานลูกของฉันควรได้เจออะไรที่ดีกว่าต่างคนต่างอยู่เธอแค่กลับไปขายรอยยิ้มขายความสวยของตนซะแล้วไม่ต้องมายุ่งกับลูกของฉันตลอดกาลกลับมาที่ฝั่งของคุณตาหลังจากรู้แล้วว่ายอนวาคือแฟนของลูกชายเขาก็ได้แต่นั่งช็อกจนพูดอะไรไม่ออกแต่ไม่นานคุณตาจุงซบก็เริ่มร้องโวยวายเขาโทษว่าทุกอย่างมันคืออุบัติเหตุฉันไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนั้นเช้าวันต่อมาคุณตาก็ได้เข้ามาขอให้ยอนวาอาบน้ำให้หน่อยยอนวาพอโดนขอร้องก็ยอมทำตามแล้วก่อนจะอาบน้ำเสร็จคุณตาก็ได้พูดขึ้นมาว่าฉันขอโทษหลังจากอาบน้ำเสร็จคุณตาก็ได้แต่งตัวอย่างดีขึ้นไปยืนบนเก้าอี้ส่วนด้านยอนฮวาที่นั่งอยู่ในห้องเธอก็ทำได้เพียงแค่นั่งฟังเสียงที่เกิดขึ้นอยู่เงียบๆกลับมายังปัจจุบันหลังจากยอนวาได้สะสางทุกอย่างแล้วเธอจึงได้ตัดสินใจเดินไปหยุดอยู่ที่หน้าสถานีรถไฟ แต่ในเสี้ยววินาทีก่อนที่ทุกอย่างจะจบสิ้น คุณตาจุงซบก็ได้เข้ามาดึงตัวของเธอเอาไว้ แต่นั่นก็ไม่ใช่ตัวของคุณตาจริงๆ คุณตาที่เสียชีวิตไปนานแล้ว เขาได้แวะมาสั่งลายอนวาเป็นครั้งสุดท้าย แล้วครั้งนี้คุณตาเองก็อยากให้ยอนวาใช้ชีวิตอยู่ต่อไป โปรดจงดูแลหัวใจของตัวเองต่อไปให้ดี เพื่อชีวิตของตัวเธอ และจองวานคนที่เธอรักมากที่สุด แล้วเรื่องราวของ Door to the Night รักหลอนซ่อนเร้น ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ